คุณโรมมองยังไงเกี่ยวกับการแต่งตั้งผบตรครับภายใต้พรบตำรวจฉบับใหม่ซึ่งสภาก็ออกมาแล้วปีนี้จะใช้กับการแต่งตั้งครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ
ครับ ผมคิดว่าโจทย์สำคัญนะครับของการแต่งตั้งโดยเฉพาะผบ.ตร.ในรอบนี้ คือสุดท้ายเนี่ยเมื่อจะตั้งใครไปแล้วเนี่ยมันต้องถามก่อนว่าตั้งไปแล้วนะครับองค์กรตำรวจได้อะไรประชาชนได้อะไรนะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่ควรจะเป็นเลยนะครับคือแต่ละท่านที่จะมาเป็นผบ.ตร.เนี่ย คุณจะต้อง เหมือนมีนโยบายอะนะครับเหมือนมีสิ่งที่คุณอยากจะทำจริงๆอะที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลง ถ้าเกิดว่าเป็นผบ.ตร.ไปแล้วสร้างความเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับไม่มีอะไรจะผลักดันนะครับทำงานเช้าชามเย็นชามผมคิดว่าไม่ควรที่จะเอาคนแบบนี้มาเป็นผบ.ตร.ปัญหาก็คือว่าในรอบนี้นะครับนายกรัฐมนตรี มีอำนาจในการหยิบชื่อรองผบ.ตร.นะครับ ขึ้นมาเสนอให้กับทางกตร.ซึ่งอันนี้เป็นไปโดยกฎหมายฉบับใหม่ การเสนอตรงนี้นะครับนายกรัฐมนตรีก็ต้องมีด้วยนะครับว่าภารกิจ หรือความคาดหวังที่อยากให้องค์กรตำรวจทำเนี่ยมันคืออะไร แล้วผบ.ตร.คนนั้นเนี่ยตอบสนองต่อภารกิจนั้นอย่างไร ปัญหาก็คือเราไม่รู้กระบวนการแบบนี้เลย ผมก็เลยเป็นห่วงว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องของเส้นสายสุดท้ายมันก็กลายเป็นเรื่องของการที่ว่าใครใกล้ชิดใคร ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นนะครับองค์กรตำรวจก็เหมือนเดิมนะครับปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันก็เหมือนเดิม นี่ยังไม่นับว่าในความเป็นจริงเนี่ยนะครับมันควรจะมีการเปิด ให้พี่น้องตำรวจซึ่งอยู่ในวงการนี้หรือแม้กระทั่งพี่น้องประชาชน เขาได้แสดงความคิดเห็น เขาได้พูด ว่าตำรวจคนไหนที่เขาอยากให้เป็นผบ.ตร.รวมไปถึงว่าแต่ละคนเนี่ยกว่าจะมาเป็นรองผบ.ตร.และมีโอกาสที่จะเป็นผบ.ตร.เนี่ยเขามีมลทินอะไรไหม เขาเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับกับธุรกิจที่ผิดกฎหมายหรือการกระทำที่ผิดกฎหมายบ้างไหม
ครับ
กระบวนการเหล่านี้จริงๆต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยพวกผมเตรียมเอาไว้เนาะเพราะตอนแรกเราคิดว่า
จะได้เป็นรัฐบาล
เราจะเป็นรัฐบาลนะครับแต่เมื่อไม่ได้เป็นแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าถ้าคุณเศรษฐาจะเอาไปใช้เนี่ยผมว่ามันก็ดี เพราะมันจะทำให้เห็นหนึ่งนโยบาย ด้านตำรวจจะทำอะไร สองนะครับคนที่เข้าไปนั่งเนี่ยนะครับเป็นคนที่ทางตำรวจและประชาชนอยากให้ไปไหมนะครับเป็นการซาวเสียงสามเขามีมลทินมัวหมองอะไรไหม ผมคิดว่าถ้าเราสามารถทำตรงนี้สำเร็จนะครับมันก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะครับขององค์กรตำรวจนะครับ
ครับคือไม่งั้นมันก็ถ้ามันไม่ได้มีคำอธิบายเนี่ยมันก็จะถูกมองว่าคนนี้เกี่ยวข้องกับคนนี้คนนี้เป็นสายใครขึ้นมาได้อย่างไร
ถูกต้องครับ
เพราะเราไม่ได้เห็นแต่ว่าเขาก็รับทราบมาว่าเขาก็มีการคล้ายๆเขียนวิสัยทัศน์เขียนสิ่งที่อยากจะเปลี่ยนแปลงบรรดาแคนดิเดตทั้ง4คนนี้เหมือนกันนะครับคุณโรมครับ
ผมได้ยินมาเหมือนกันแต่ว่าเรียนตามตรงผมก็ยังไม่ได้เห็นรายละเอียดทั้งหมด
ครับ
นะครับซึ่งถ้าเกิดมันออกมาสู่สาธารณะได้ผมว่าเป็นประโยชน์ แต่นั่นแหละครับมันก็ต่อให้มันมีเรื่องของวิสัยทัศน์มันก็จะมีในเรื่องของการมีส่วนร่วม เมื่อไม่นานมานี้ผมก็ไป โรงพักต่างๆนะครับในพื้นที่ระยองเนี่ยเนื่องจากพอดีไปหาเสียงด้วยนะครับ
ครับ
ก็ถามกันว่าตำรวจเนี่ยมีความคาดหวังต่อผบ.ตร.ยังไง หลายคนก็พูดกับผมตรงกันว่าเขาเองเนี่ยอยากมีส่วนร่วมในการเลือกนะ เช่นอย่างน้อยบอกแล้วกันนะครับเป็นการ สอบถามก็ได้ว่าตำรวจส่วนใหญ่เนี่ยอยากให้ใครเป็นผบ.ตร.ผมคิดว่ากระบวนการแบบนี้มันสามารถมีส่วนร่วมได้ อย่างน้อยเป็นข้อมูลให้กับนายกรัฐมนตรีก็ได้ครับ
ประกอบคืออาจจะไม่ได้มาตัดสินทั้งหมดจากผบ.จากตำรวจชั้นผู้น้อยนะแต่ว่าเป็นข้อมูลประกอบหรืออาจจะเวทน้ำหนักจากฟังเสียงจากตำรวจชั้นผู้น้อยด้วย
อย่างคุณเศรษฐาเนี่ย ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ครับ
แล้วผมคิดว่าคุณเศรษฐาโดยพื้นฐานนะครับแกเป็นนักธุรกิจแกก็ไม่รู้หรอกครับว่าตำรวจ จำนวน 200,000 กว่าคนเนี่ยนะครับใครเป็นใครนะครับมีที่มายังไง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีกระบวนการที่ให้พี่น้องตำรวจมีส่วนร่วมแบบนี้ ผมก็คิดว่ามันจะเป็นประโยชน์นะครับต่อการแต่งตั้งโยกย้ายที่เป็นธรรมแล้วเราจะได้คนที่เหมาะสมกับภารกิจที่รัฐบาลคาดหวังนะครับไม่ใช่เป็น
ครับ
ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมติตั้งกันไปตั้งกันมาสุดท้ายก็เป็นรัฐบาลเกรงใจเป็นรัฐบาลที่ปล่อยให้คนนะครับที่อาจจะใกล้ชิดมีเส้นสายเข้าถึงคนนั้นเข้าถึงคนนี้ขึ้นมาดำรงตำแหน่งสำคัญได้นะครับ
ครับ ครับ ครับ